โอเคครับผมกราบสวัสดีฟันคนคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม rov นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้มีกิจกรรมมาแจกนะครับอย่าลืมดูคลิปให้จบถ้าอยากได้นะก่อนอื่นนะครับเราผมจะไปแจกโค้ดที่ จี เอ็ม ให้มาฟรีก่อนนะครับก็มีทั้งหมดห้าโค้ดนะครับคือห้าโค้ดเนี่ยจะมีบัตรป้องกันดาวครับเอ่อสกินวาร์ปแล้วก็ เอฟเฟกวาร์ปเอฟเฟกสังหารแล้วก็พวกท่าเต้นนะฮะ ก็อาจจะไม่ใช่ถาวรนะครับแต่ว่ามีก็มีบัตรป้องกันดาวนะก็กรอกตามผมได้เลยนะครับ ก็กรอกตามผมได้เลยเดี๋ยวเอออันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวเล็กตัวเล็กจะได้หรือเปล่านะครับแต่ผมจะกรอกเป็นตัวใหญ่นะครับตามที่ผมได้โค้ดมาแล้วโค้ดนี้ผมก็ลองใส่แล้วครับใส่เมื่อกี้เลยก็ ใช้ได้ปกตินะครับก็ยังใช้ได้ยังไม่มีโค้ดไหนหมดอายุนะฮะเออ อัปเดตอัปเดตผมจะมาอัปเดตให้ตลอดนะเพราะว่าโค้ดเนี่ยมันมีแจกตลอดนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาแต่ไหนแต่ว่าผมลองใส่ตามถ้าผมใส่ได้ผมก็จะมาแจกไว้นี้อันนี้คือผมใส่ในรหัสนี้นะผมจะไม่กดยืนยันนะครับเพราะว่าต่อให้ยืนยันไปมันก็ขึ้นว่าอันนี้ครับ เนี่ยมันแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีประมาณนี้นะครับ คือโค้ดยังไม่หมดอายุและโค้ดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแค่ผมกรอกเคยกรอกไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะกรอกตามผมเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เออบัตร Garena นะครับมันมีแจกบัตร Garena ก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเออถ้าอยากได้บัตร Garena ต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าเออช่องนี้เป็นช่องสายแจกนะ สำหรับสายฟรีทั้งแจกทั้งอะไรนะอันนี้ก็อีกเป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าโค้ดไหนเป็นโค้ดไหนนะก็เลือกสุ่มกันเอาเองแล้วกันนะครับ ก็ใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปหรือว่าแคปไว้ก็ได้นะครับ เออ เดี๋ยวจะ เออ จะเออจะ พิมพ์ตามผมเลยนะเออผมผมก็จะพิมพ์ให้แล้วก็คุณผู้ชมก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับถ้าอยากได้นะ อันนี้เป็นโค้ดสายฟรีนะครับสำหรับบัตร Garena นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะครับก็มีคลิปล่าสุดนะครับคลิปก่อนหน้าเนี่ยคลิปหนึ่งนะครับที่ผมแจกนะอันนี้ก็เป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับที่เอ่อ จี เอ็ม แจกให้ฟรีอันนี้โค้ดจาก จี เอ็ม นะไม่ไม่ใช่แบบว่าโค้ดสร้างขึ้นเล่นๆนะครับก็มีจริงแล้วก็ใช้ได้จริงนะก็ลองไปเช็คดูแล้วกันว่าโค้ดไหนเป็นโค้ดไหนนะครับมีบัตรป้องกันดาวด้วยนะเออโค้ดนี้อาจจะจำเป็นสำหรับบางท่านนะครับที่ เออสายไต่แรงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่เออแรงขึ้นช้าหรือว่ายังไงนะครับที่อยากให้ ผมดันแรงให้นะครับดันแรงในที่นี้คือผมผมจะไม่เออ จะบอกว่ายังไงดีผมจะไม่รับปั๊มนะฮะแต่ว่า ผมจะเอ่อรับเล่นด้วยนะฮะเอามี ไอ ดี เล่นด้วยนะครับอันนี้ก็ ราคาก็อีกราคาหนึ่งก็ราคาถ้าใครอยากเออได้ถ้าอยากเล่นกับผมเนี่ยก็จ้างผมแบบไปปั๊มดาวหรือว่าไปเล่นด้วยได้นะครับก็ราคาติดต่อเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกทีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโค้ดนะครับอืม เออ อีกครั้งนะสำหรับช่องนี้นะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับสายแจกสำหรับใครที่อยากได้โค้ดอยากได้บัตร Garena คือบัตร Garena มีแจกทุกวันอยู่แล้ว ไม่ใช่แจกทุกวัน มีแจกเกือบทุกคลิปนะครับ ถ้าคลิปไหนทำตามกติกาครบ เออเออกดผิดกดผิดกดอะไรวะ เรียนรู้เพิ่มเติมทำไมอย่าบล็อกกูได้ไหมไม่ใช่ตอนนี้โอเค พูดถึงไหนแล้วสำหรับใครที่อยากได้บัตร Garena ก็ติดตามผมไว้นะ เพราะว่าคลิปเอ้ยเพราะว่าช่องเนี่ยแจกตลอดครับ นี่อันนี้ก็เป็นโค้ดหนึ่งนะครับที่ถ้าใส่แล้วมันก็จะได้นะครับ ก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่าลองยืนยันโอเค อันนี้ถูกนะก็เป็นทั้งหมดมีห้าโค้ดนะครับ ก็ใครสำหรับใครที่ยังแลกไม่เป็นก็มากดตรงกิจกรรมนะครับ ประกาศเกมนะครับ แล้วก็กดตรงเออแลกนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมมาใหม่กิจกรรมอุลตร้าแมนนะครับ กิจกรรมอุลตร้าแมน อันนี้ผมก็จะกดทิ้งเลย ก็มีแล้ว อันนี้มีแล้ว อันนี้เป็นของฟาเรนติโนหรือเปล่า เออคือความเสียหายเนี่ยมันจะบวกขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีแล้วมันก็จะบวกความเสียหายขึ้นนะ ก็คือก็จะ buff skin นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือถ้าได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอันนี้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ก็ ค่อยๆเคลียร์กันไปนะครับ ก็น่าจะเต็มไวอยู่หรอก ก็อันนี้ผมจะไม่อันนี้แล้วกัน ผมจะไม่แจกแล้วกันนะครับสำหรับ เออเรื่องกิจกรรมเออ quest ประจำวันนะครับ เอ้ย quest ประจำอืมประจำสัปดาห์นะก็มีพวกนี้พวกนี้นะครับ ขายรหัสลับนี่คือ นี่คือลองดูนะ โอ้โหก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะไขได้หลายตัวอยู่นะ เอ้า เนี่ยครับ ก็ จะประมาณนี้นะ เออ อันไหนไขได้แล้วบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็กดมั่วๆไปมันก็ได้เองนะครับ เออ บางอันก็ต้อง อืม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง นี่ไงได้รับเบาะแสแล้วก็เป็นประมาณนี้ ก็รับไปเรื่อยๆ ผมจะรับไปเรื่อยๆนะครับ เออ อันนี้ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่ายังไงมันทุกคนมันก็ต้องได้แต่ถ้าทำตาม เออ ถ้าเล่นทุกวันนะ อันนี้คือผมน่าจะผ่านนั้นนะแต่ว่าผมมีเวลารับ อันนี้คือยังไงวะ อ๋อ ขาดอันนี้อันหนึ่งเหรอ ไอใช้ไอเทมเพื่อความสัมพันธ์ก็คือให้กุหลาบคนอื่นหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้โชว์พิวอันนี้ผมก็รับแหละ อันนี้โค้งสุดท้าย อันนี้ผมก็ไม่รู้ อันนี้ผม rank คอน เอ้ย ผมว่าจะไม่บอกดาวแล้วนะครับ ก็โอเคบอกดาวก็ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกสำหรับใครที่อยากได้นะ ก็อันนี้ผมผมไม่รู้นะว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนพวกนี้ก็คือ นี่บัตรได้บัตรเปลี่ยนชื่อบัตรเปลี่ยนชื่อผมเยอะมากเลยว่า ผมไม่ได้เปลี่ยนเล่นนะเอาจริง บัตรแทบไม่ได้ใช้ครับ ก็เออ อืม ของขวัญอยู่ไหนวะมันมีดอกกุหลาบใช่ไหมที่เอาไปส่งให้เพื่อน ผมส่งให้ใครดีนะ ส่ง เออผมจะส่งให้คนที่เล่นกับผมบ่อยๆนะครับ ส่งให้ ส่งให้ปายก็ได้ อันนี้คือส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ เออเพิ่มคะแนนความสัมพันธ์ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะได้แล้ว นี่ใช่ไหม โอเค เมื่ออันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ เอ้า ยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้อีกเหรอ เหลืออะไรอ่ะ เออเหลืออะไรอ๋อ เหลือ น่าจะเหลืออันเดียวนะ เหลือนี่เดียวเหลืออันเดียว ก็ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มเต็มมันจะได้ไหม ไม่ อันนี้คืออะไรวะ ถ้า อ๋อ อันนี้ กรอกตามอันนี้ปะ อืม ใช้หกชิ้น ได้รับ ไม่น่าจะเต็ม ไม่น่าจะเต็ม อัน ได้รับครบหมดแล้ว เหลือช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายที่ยังไม่รับ อืม สกินนี้ก็ยากนะ อันนี้ก็ ผ่านไปแล้วกัน หมดหรือยัง เอ ไอ ซี แล้วก็มีกิจกรรมเช็คชื่อที่ว่าแจกตัวละครนะ เดี๋ยวอันนี้ก็น่าจะมาอัปเดตรีวิวอีกที เอ่อ ถ้าใครข้ามนะ ก็น่าจะเสีย สามร้อย ต่อการล็อกอินครั้งหนึ่ง สำหรับพรีเมียมเปิดได้สาม เปิดชดเชยฟรี สาม ครั้งต่อเดือน หนึ่ง เดือนก็อันนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้า วัน สอง เดือนก็ชดเชยได้ประมาณ หก ครั้ง ก็น่าจะตามนั่นแหละ ส่วนวอลพาร์ทซีซั่นนี้ไม่ได้เติม อืม ตามนี้ คลิปนี้ก็ตามนี้ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ อืม อันของพวกนี้ขายได้นะ เพราะว่า เราจะฟาร์มเงินกับอันนี้ก็เป็นท่าเต้น คือท่าเต้นมอทอส คือถ้ายังไม่มีผมก็จะใช้ไปประมาณนี้ อันนี้ก็จะประมาณนี้ อันโอเค ก็ใช้ประมาณครบประมาณนี้ โอเค สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตาม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย เดี๋ยวมามีกิจกรรมผมมาอัปเดต เดี๋ยวมีโค้ดผมมาอัปเดตช่องนี่แหละ สำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
With a view, I hours in a month. Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool.